อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหารเครื่องดื่ม อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม 69 โทร 092-409-4422
A Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม 69 ห้องพักใหม่ สะอาดที่จอดรถสะดวกสบาย โทรเลย 098-965-5964
สวัสดีค่ะ วันนี้งามจะพาไปทานหมูกรอบที่ร้านฟูฟ่องหมูกรอบกันค่ะ ร้านฟูฟ่องหมูกรอบตั้งอยู่บนถนนพุทธมณฑลสาย2ซอย 24 เยื้องกับหมู่บ้านเสกสิริ เมนูเด็ดของที่นี่แน่นอนว่าคือหมูกรอบตามชื่อร้านเลย สายหมูกรอบต้องมาโดน เพราะที่นี่เขาใส่ใจทุกขั้นตอนตั้งแต่คัดหมูเฉพาะตัวเมีย เพราะกลิ่นสาบน้อยกว่า ใช้เนื้อบริเวณใต้ราวนมที่ทั้งนุ่ม ทั้งฉ่ำ ใส่ใจทุกขั้นตอน ตั้งแต่ผึ่งลม อบนึ่ง และทอด ขณะทอดต้องคุมไฟตลอด พร้อมราดน้ำมันร้อนๆบนหนังหมู จนฟูฟ่อง นำไปทอดต่ออีก 15 นาที แล้วผึ่งให้สะเด็ดน้ำมัน จะได้หมูกรอบที่กรอบฟู เนื้อนุ่มฉ่ำ เมื่อทานคู่กับน้ำจิ้มสูตรเด็ดถึง 3 แบบ ซีอิ๊ว แจ่ว และซีฟู้ด บอกเลยว่าแซ่บทุกสูตรค่ะ ยังมีเมนูอื่นๆที่น่าโดนอีกเพียบ หมูกรอบหน้าโรงเรียน ข้าวขยำหมูกรอบ ข้าวไข่ขยี้หมูกรอบ ข้าวกะหรี่แซบหมูกรอบ และต้มยำหมูกรอบ เลือกไม่ถูกเลยจริงๆ ใครติดใจอยากซื้อกลับบ้าน เขามีหมูกรอบกึ่งสำเร็จรูปขายด้วยนะคะ พร้อมคลิปสอนแบบละเอียด ทำเองได้ง่ายๆ อร่อยเหมือนทานที่ร้านแน่นอน ร้านหมูกรอบฟูฟ่อง เปิดขายเวลา 10 นาฬิกาจนถึง 19 นาฬิกา หยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ 094-879-5959 หรือ 090-770-7777 หมูกรอบฟูฟ่อง อร่อยแน่นอน Meet and Eat Confirm ค่ะ